อ่า อ่า ลูกทีมลูกทีมนั่งลงครับลูกทีมนั่งลง อ่าใครเป็นลูกทีมนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเดี๋ยวใครไม่มีคู่เดี๋ยวคู่กับอาจารย์นะครับ อ่า มา อันนี้คือหัวหน้าทีมใช่ไหมครับนั่นคือหัวหน้าทีมหนูไม่มีคู่ใช่ไหมอ่าไม่มีคู่เดี๋ยวให้ เดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์ครับผมเดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์ร่วมด้วยนะครับ แค่อาจารย์แพ้อาจารย์ต่อข้างหลังแค่นั้นแหละครับ We are We are มีเท่าไหร่ใส่มาให้หมดอยากฟังเสียงของผู้ชนะพร้อมแล้วยืนขึ้นครับยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นทุกคนเลยทุกคนเลยยืนขึ้นยืนขึ้น เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะนะครับอ่ะช่วงสุดท้ายแล้วเอาให้คุ้มก่อนที่จะส่งต่อในช่วงต่อไปนะครับอ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้วดนตรีมา ขวา ข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ซ้ายแล้วก็ซ้ายขวาแล้วก็ขวาข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าแล้วก็เป่ายิงชุบชุบ ชุบ อ่าแพ้ต่อข้างหลังเลยครับ แพ้ต่อข้างหลังเลยนะครับ เมื่อสักครู่ครูเสือแจ้งมาแล้วนะครับรางวัลผู้ชนะเลิศนอกจากเสื้อยืดแล้วครูเสือใจดีมากนะครับเดี๋ยวให้บัตรนอนกับงูนะครับฟรีหนึ่งคืนอ่า อ่าเฮ้ยอาจารย์ชนะอาจารย์ชนะนะครับอ่า อ่า We are อ่าช่วยอาจารย์ทำมาหากินด้วยนะครับ We are We are We are สุดยอดมากหนึ่งสองสามดนตรีมา เลี้ยวซ้ายเออขวาแล้วก็ขวาข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเออซ้ายแล้วก็ซ้ายด้านนอกขวาแล้วก็ขวาข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าแล้วก็เป่ายิงชุบชุบ ชุบอ่า